วันที่ 2 มิถุนายน 1946 ชาวอิตาลีลงประชามติเลือกการปกครองในระบอบสาธารณรัฐ ประเทศอิตาลีมีรากฐานพัฒนามาจากราชอาณาจักรซาร์ดิเนีย หรือราชอาณาจักรซาร์ดิเนียพีดมอนต์ เมื่อถึงปี 1848 กษัตริย์ชาลส์อัลเบิร์ตแห่งราชวงศ์ซาวอยจึงได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญที่กำหนดให้มีรัฐสภาเป็นระบบสองสภาและมีคณะรัฐมนตรีซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากกษัตริย์เป็นผู้ให้คำปรึกษาในการบริหารประเทศ อำนาจของกษัตริย์อิตาลีค่อยๆ ลดลงตามกาลสมัยเช่นเดียวกับราชวงศ์อื่นๆ ในยุโรปแต่การปกครองแบบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญก็อยู่มาได้เกือบ100 ปี จนกระทั่งเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญหลังสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อประชาชนชาวอิตาลีได้ลงประชามติเลือกให้ประเทศปกครองด้วยระบอบสาธารณรัฐแทนที่ระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชาวอิตาลีหันหลังให้กับสถาบันกษัตริย์คือบทบาทของกษัตริย์วิกเตอร์ เอ็มมานูเอลที่ 3 ซึ่งชาวอิตาลีกล่าวหาว่าพระองค์คือต้นเหตุที่ทำให้อิตาลีเข้าสู่หายนะ เนื่องจากในเดือนตุลาคมปี 1922 เมื่อกองกำลังคนชุดดำของกลุ่มฟาสซิสต์นำโดยเบนิโต มุสโสลินีเตรียมเคลื่อนกำลังสู่กรุงโรมพระองค์ได้ปฏิเสธที่จะลงนามในพระราชกฤษฎีกาตามคำแนะนำของคณะรัฐมนตรีเพื่อประกาศกฎอัยการศึกซึ่งจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการยับยั้งการยึดอำนาจของกลุ่มฟาสซิสต์ รายงานของนิวยอร์กไทม์ระบุว่านั่นเป็นเพียงครั้งเดียวที่พระองค์ทรงปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำของคณะรัฐมนตรีตลอดการครองราชย์ และยังเป็นการปฏิเสธต่อมาตรการตามรัฐธรรมนูญที่อาจช่วยรักษาระบบรัฐสภาในระบอบประชาธิปไตยเอาไว้ได้ และทำให้กลุ่มฟาสซิสต์ของมุสโสลินีต้องถึงจุดจบ ในทางกลับกันกษัตริย์วิกเตอร์ เอ็มมานูเอลทรงเลือกให้ข้าราชบริพารต่อสายตรงถึงมุสโสลินีในมิลานและทรงเชิญให้ผู้นำฟาสซิสต์เข้าเฝ้าเพื่อรับตำแหน่งผู้นำรัฐบาลในกรุงโรม และสิ่งแรกที่มุสโสลินีทำเมื่อเดินทางมาถึงกรุงโรมก็คือการคำนับแทบเท้าแก่กษัตริย์วิกเตอร์ เอ็มมานูเอลเพื่อยืนยันความภักดีของกองกำลังฟาสซิสต์ต่อราชวงศ์ซาวอย แต่เมื่อได้อำนาจมาแล้วมุสโสลินีมิได้แสดงให้เห็นความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์เท่าใดนัก และมีข่าวลือถึงความขัดแย้งของมุสโสลินีและกษัตริย์วิกเตอร์ เอ็มมานูเอลให้เห็นบ่อยครั้ง ถึงปี 1943 กองทัพอิตาลีตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำเสียหายหนักในสงครามโลกครั้งที่สองประเทศต้องตกอยู่ใต้วงล้อมของฝ่ายสัมพันธมิตรที่กำลังรุกรานเกาะซิซิลี เข้าเดือนกรกฎาคมกษัตริย์วิกเตอร์ เอ็มมานูเอลทรงทำให้หลายคนต้องประหลาดใจด้วยการสั่งปลดมุสโสลินีออกจากตำแหน่ง พร้อมให้จับกุมตัวผู้นำฟาสซิสต์ ก่อนทรงแต่งตั้งให้ปิเอโตร บาดอกลิโอขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทน ความพยายามครั้งสำคัญเพื่อรักษาบัลลังก์และพาประเทศออกจากสงครามของกษัตริย์อิตาลีไม่เป็นผลสำเร็จ หลังฝ่ายสัมพันธมิตรปลดปล่อยกรุงโรมได้ในวันที่ 5 มิถุนายน 1944 พระองค์ตัดสินใจสละอำนาจทั้งหมดให้กับมกุฎราชกุมารอุมแบร์โต แต่ยังทรงรักษาสถานะกษัตริย์เอาไว้ ในปี 1946 ประชาชนเรียกร้องให้มีการทำประชามติเพื่อให้ชาวอิตาลีได้เลือกว่าจะปกครองภายใต้ระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญต่อไป หรือจะหันไปใช้ระบอบสาธารณรัฐกษัตริย์วิกเตอร์ เอ็มมานูเอลที่พสกนิกรเสื่อมศรัทธามานานจึงตัดสินใจสละราชสมบัติให้กับมกุฎราชกุมารอุมแบร์โตในวันที่ 9 พฤษภาคม 1946 ด้วยหวังว่าจะช่วยดึงความนิยมจากพสกนิกรได้บ้าง แต่สุดท้ายประชาชนส่วนใหญ่ที่พากันไปลงประชามติในวันที่ 2 มิถุนายน 1946 ก็ตัดสินใจเลือกระบอบสาธารณรัฐแทนที่ระบอบกษัตริย์ด้วยคะแนนเสียงราว 54 ต่อ 46% แม้ว่าคนใต้จำนวนมากรวมถึงชาวเนเปิลส์กว่า 80% จะลงคะแนนสนับสนุนระบอบกษัตริย์ แต่ในภาคเหนือที่มีประชากรหนาแน่นกว่า ส่วนใหญ่เทใจให้กับระบอบสาธารณรัฐ ผลของประชามติบีบให้กษัตริย์อุมแบร์โตที่เพิ่งขึ้นครองราชย์หมาดๆพร้อมด้วยอดีตกษัตริย์วิกเตอร์ เอ็มมานูเอล และสมาชิกราชวงศ์อื่นๆ ต้องลี้ภัยไปยังต่างแดนปิดฉากระบอบกษัตริย์ในประเทศอิตาลี